หน้าแป้นมากนะครับ โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับถึงเวลาเลิกงามยามดีส่งงานนะครับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านหลังของผมก็คือ Toyota Fortuner Legender สีดำนะฮะรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายเห็นบนท้องถนน หรือว่าการเคลือบแก้วที่ร้านก็ตาม เอาง่ายๆถ้าร้านผมเคลือบแก้วเยอะแสดงว่ารถที่อยู่บนท้องถนนก็เยอะด้วยเช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะและสำคัญที่สุดสำหรับรถสีดำนะครับ ปกติเมื่อก่อนที่ร้านผมจะมีตัวในส่วนของเมกาเซรามิกโปรก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ว่าตัวเซรามิกเนี่ยก็จะเกิดคราบน้ำที่ค่อนข้างอาจจะง่าย แต่ก็ยังคงแก้ไขได้ง่ายกว่า หลายๆน้ำยาที่ผมเคยทำมาโอเคนะ แต่ว่าตอนนี้น้ำยา mega shield นะครับสำหรับตัวนี้เป็น Alpha Graphene นะฮะ Alpha Graphene เนี่ยข้อดีของเขาคือสีดำแข็งแรงและสามารถแก้ไขงานได้ง่ายมาก เพราะนั้น แล้วผมพาไปดูกันกลางแดดดีกว่า ตอนนี้ได้เรื่องงามยังดีนะครับ พาไปดูกันกลางแดดว่าความสวยงามเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเขาจะขับตามออกเราออกมานะฮะ อันนี้ก็เป็นผลงานการเคลือบแก้วที่จะบอกว่าสวยงามจริง ๆ นะครับ ผมต้องการให้หลายๆท่านได้ดูนะครับว่านะครับรถเวลาโดนแดดตอนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ มันเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมความเงางามของเขานะครับ ถ้าไม่สุดเราไม่กล้าโชว์อยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่สีดำและโชว์กลางแดดนี่คือความท้าทายนะของ detailing ทุกๆคนนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับในส่วนของการขัดรถถ้าขัดไม่สุดนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเห็นเป็น swirl นะฮะเหมือนกับที่เราออกมาจากศูนย์บริการทำสีมานะฮะมันก็จะเห็นว่าตัวสีรถเนี่ยนะครับ มีรอยขัดของ แป้นขัดหรือ ขนแกะนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยบอกได้เลยว่างานเคลือบแก้วของเราจะไม่มีอย่างนั้นเด็ดขาด และบอกได้เลยว่าทุกๆคันสวยงาม ยิ่งยวดหมดนะครับสำหรับคันนี้นะโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene นะครับเป็นตัวที่ เหมาะสำหรับสีดำมากๆเลยผมใช้มากับหลายๆคันและนะครับเช่นFord Ranger Ford Everest แล้วก็ Ford Raptor เป็นสีดำที่ดูแลค่อนข้างยากมาก หรือว่าเป็นสีดำปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ Alphard Delphi นะครับ Alpha Graphene ช่วยท่านได้จริงๆนะครับเรื่องของรอยที่จะเกิดขึ้นหลังจากการขัด หรือว่าหลังจากที่ ใช้งานแล้วเนี่ยพวกรอยคราบน้ำสามารถแก้ไขงานได้ง่ายมากๆ ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเวลาการแก้ไขเนี่ยสำหรับคนแก้ไขเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามันแก้ไขง่าย คนดูแลก็ดูแลง่ายเช่นกันนะครับสำหรับตอนนี้หลายๆคนจะเห็นนะฮะถ้าออกแดดมาจะเห็นเป็นผลึกเมทัลลิกอยู่ในสี นะครับไม่รู้ว่ากล้องมันสามารถซูมได้หรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยว่าสีของ Toyota สวยงามจัดจริงๆขอบคุณท่านลูกค้านะคันนี้ถึงจะเป็นป้ายปทุมธานีนะแต่ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดนครนายกนะครับคันนี้ไม่ได้เป็นคันแรกของทางลูกค้านะเป็นคันที่3แล้วผมเท่าที่ลูกค้าบอกมานะผมก็จำได้แค่คันเดียวอีก2คันผมไม่แน่ใจหรือว่าเป็นการแนะนำมาของลูกค้าก็ไม่รู้นะฮะแต่จะบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจเรานะครับให้เราเป็นผู้ทำการเคลือบแก้วนะครับแล้วก็เลือกโปรแกรมใหม่ล่าสุดของปี 2021 ก็คือ Alpha Graphene ข้อดีของกราฟีนนี้เลยนะคือวัสดุแข็งแบบใหม่บนโลกนี้เราจะได้ยิน มากขึ้น ในตอนนี้แทนเซรามิกนะครับสำหรับใครที่ชอบนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะ Alpha Graphene นี้มาให้ท่านได้ทดสอบแล้วแล้วผมเห็นผลกับสีดำมากๆเลยสีดำนี่เห็นผลจริงๆนะเห็นปะเดี๋ยวด้วยความเงาอย่างนี้นะครับใครที่ชอบนะครับทั้งเงาดำแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ Alpha Graphene ตอบโจทย์ท่านได้จริงๆนะฮะโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันนี้ขอส่งงานกันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ อัปเดตงานต่อไปคันนี้ผมขอส่งงาน Toyota Fortuner Legender สีดำนะครับปี 2022 นะครับแต่ว่า เคลือบโปรแกรม Alpha Graphene นะครับเป็นโปรแกรมที่มีความแข็งแรงและ ทนทานแก้ไขง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับอย่างนี้นะครับถ้าใครชอบก็ติดต่อสอบถามมิกกี้เข้ามาครับมิกกี้เสียงรถสวยขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยครับสวัสดีครับ